Star นะครับถ้า F ถ้าถ้าลูกของเราเนี่ยไปแนะนำ super star แล้วเขาเป็นแค่ เอฟ พี เอ เราจะไม่ได้ส่วนต่างนะครับส่วนต่างก็คือจะพาร์ทเข้าบริษัทนะครับเป็นที่รู้กันนะครับทีนี้เราจะแนะนำกี่คนก็ได้ครับเรามาวางซ้ายวางขวาวางซ้ายวางขวาวางซ้ายวางขวาค่าแนะนำเนี่ยเราก็รับไปแล้วครับนะครับเราก็มารับรายได้จากการจับคู่อีกนะครับคำนวณให้ทุกเที่ยงคืนนะครับแล้วก็สามารถเปิดดูได้นะครับระบบที่นี่ไม่มีปิดนะครับสามารถเปิดดูได้เลยนะครับเที่ยงคืนหนึ่งนาทีเนี่ยนะครับเราก็ดูรายได้เราได้นะครับสมมุติครับว่าวันนี้นะครับเรามีองค์กรเนี่ยนะครับซ้ายสักหมื่นคนขวาหมื่นคนนะครับคะแนนของเราเนี่ยนะครับวันนี้ซ้ายมาห้าแสนคะแนนนะครับขวามาห้าหมื่นคะแนนนะครับทุกตำแหน่งที่ Miracle Today เนี่ยนะครับบริษัทหรือคอมพิวเตอร์ก็จะคำนวณให้ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี นะครับคูณฝั่งอ่อนนะครับฝั่งอ่อน ห้าหมื่น จับคู่กับ ห้าแสน นะครับโอเคนะครับเอา ห้าหมื่น มาคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรับทั้งหมดเท่าไหร่ครับรับทั้งหมดอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าเราเป็น เอฟ พี เอ นะครับเราจะรับได้ไม่เกินวันละห้าร้อยห้าสิบหรือเดือนละหมื่นกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเราเป็นตำแหน่ง star นะครับเราจะรับได้ไม่เกินวันละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับเดือนละประมาณ สี่หมื่น กว่านะครับเกือบ ห้าหมื่น นะครับถ้าเราเป็นตำแหน่ง five star นะครับเราจะรับได้อยู่ที่วันละ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ อันนี้ก็มีรายได้เริ่มที่ขยับขึ้นมาหลักแสนแล้วนะครับแสนกว่าบาทนะครับแสนสี่แสนห้านะครับแต่ถ้าเราอยู่ตำแหน่งนะครับ All Star นะครับเราก็จะมีโอกาสรับรายได้นะครับวันละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับเดือนละ ห้าแสน กว่าบาทนะครับอ่านี้เริ่มรวยแล้วนะครับ All Star เริ่มรวยแล้วนะครับส่วนที่เหลือเข้าบริษัทนะครับอ่าเพราะฉะนั้นคือเราอย่าให้ล้นทิ้งนะนะครับถ้าเราไม่ต้องการให้ล้นทิ้งเราต้องรีบมาซื้อบ้านห้าหลังครับบ้านห้าหลังจะรับ maximum นะครับอยู่นะครับต่อวันวันละ สามหมื่นหกพัน นะครับเดือนละหนึ่งล้านแปดหมื่นนะครับอันนี้เป็นที่ใฝ่ฝันและผมก็ชอบมากนะครับในเรื่องของวิสตองนะครับอ่าถ้าเราได้ทุกเดือนเนี่ยนะครับเออติดต่อกันปีนึงเนี่ยนะครับเงินสิบกว่าล้านเนี่ยเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นี่คือเสน่ห์ของธุรกิจเครือข่ายแล้วก็เสน่ห์ของ Miracle Today นะครับแล้วก็จุดขายครับจุดขายของ Miracle Today ก็คือบ้านห้าหลังนี้เองนะครับเป็นอย่างไรครับขอให้พวกเราเนี่ยปลดล็อกแค่ซ้ายแล้วก็ขวาเท่านั้นเองนะครับเราจะเป็นคนเก่งหรือไม่เก่งเป็นแค่ผู้บริโภคเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาพ่อค้าแม่ค้าที่ทำทีมไม่เก่งนะครับเป็นวิทยากรไม่ได้เราสามารถที่จะรับรายได้ข้อนี้ได้นะครับจากบ้านหลังแรกครับที่เราลงทุนเท่าไหร่ครับห้าร้อยห้าสิบปลดล็อกซ้ายขวานะครับใครก็แล้วแต่ครับตั้งแต่บอสอดินันท์เนี่ยนะครับลงมาเนี่ยทั้งบริษัทเนี่ยทั้งสี่ประเทศที่เราจะเปิดเนี่ยนะครับระบบคอมพิวเตอร์ เอ ไอ นี่แหละเขาเรียกว่า เอ ไอ จะเอามาวางเรียงเนี่ยจากซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาซ้ายไปขวานะครับครบหกชั้นเนี่ยนะครับเราจะธดาได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังขึ้นรอบสองนะครับของผมก็อยู่ที่ ชั้นที่ห้านะครับกำลังจะขึ้นชั้นที่หกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยได้จริงครับพี่น้องได้จริงนะครับอ่าเพิ่งเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวคนเข้ามาเยอะๆเนี่ยนะครับพวกเราก็จะได้อีกนะครับส่วนบ้านหลังที่สองนะครับบ้านหลังหนึ่งก็ได้ไปแล้วบ้านหลังที่สองก็จะได้อีกนะครับอ่า บ้านหลังที่สองก็คือ Star เนี่ยที่เราลงทุนเนี่ยนะครับเราลงทุนทิ้งไว้เนาะนะครับแล้วก็ปลดล็อกซ้ายขวานี่แหละนะครับถ้า คนเข้ามาเยอะๆก็จะเรียงจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันนะครับเรียงจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันครบหกชั้นเนี่ยนะครับเราก็จะรับรายได้อยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย นะครับ แปดพันสี่ร้อย นิดๆอันนี้ได้จริงนะครับของผมก็ตอนนี้น่าจะอยู่ชั้นที่สามแล้วนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็น่าจะไป หลายชั้นแล้วนะครับอันนี้ก็ได้จริงนะครับโอเคนะครับต่อมาครับนะครับบ้านหลังที่สามก็คือบ้านตำแหน่งนะครับ five star ที่เราลงทุนเนี่ยนะครับไว้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ปลดล็อกแล้วก็ เอ ไอ เอามาวางเรียงไว้ให้จากซ้ายไปขวาจากซ้ายไปขวาเนี่ยนะครับอันนี้ถ้าครบห้าชั้นเนี่ยนะครับเราจะรับรายได้ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมล้านบ้านหลังที่หนึ่งเนี่ยท่านก็ได้แล้วใช่ไหม สองพันแปดร้อยยี่สิบ บวกนะครับบวกมาเรื่อยท่านลองบวกนะครับอันนี้มีเงินรอจ่ายแน่นอนนะครับยังไงก็ยังไงบริษัทก็คือจ่ายเต็มแม็กอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตำแหน่งนะครับรองสุดท้ายคือตำแหน่ง All Star เนี่ยนะครับที่เราลงทุนไว้ เก้าพันเก้าร้อย ถึง หมื่น เนี่ยนะครับก็จะมีเงินรอจ่ายอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับอันนี้ครบแค่ห้าชั้นเองนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในชั้นที่หนึ่งเนาะนะครับมีอยู่สองคนนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ตำแหน่งอ่าอันนี้ก็คือจะรอรับรายได้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็ตำแหน่งสูงสุดนะครับก็คือตำแหน่งบ้านหลังที่ห้านะครับเพราะฉะนั้นซื้อให้ครบเลยนะครับซื้อครบเลยครับบ้านห้าหลังนะครับบ้านหลังที่ห้านะครับก็จะมีเงินรอจ่ายทุกท่านเนี่ยนะครับอยู่ถึงอ่า ห้าหมื่นห้าพัน นะครับนิดๆนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยบ้านห้าหลังเนี่ยนะครับถ้าครบเรียบร้อยเลยนะครับครบเรียบร้อยเนี่ยเราจะรับทั้งหมดเนี่ยนะครับหนึ่งแสนกับเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับลืมบอกไปนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับบ้านทุกๆหลังเนี่ยถ้าครบนะครับ เอ ไอ จะออมเงินเนี่ยนะครับไว้ให้กับพวกเรากดซื้อสินค้าซ้ำนะครับบ้านหลังที่หนึ่ง เอ ไอ กดออมไว้อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับบ้านหลังที่สอง เอ ไอ ออมให้ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หลังที่สามออมให้ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ สี่ เอ ไอ จะออมให้ที่ เก้าพันเก้าร้อย แล้วก็บ้านหลังที่ห้า เอ ไอ จะออมไปให้ประมาณ สองหมื่น นะครับก็ทุกครั้งก็คือเราก็กดซื้อซ้ำซื้อซ้ำซื้อซ้ำนะครับอ่ารวมเบ็ดเสร็จเราสั่งซื้อสินค้าประมาณ สามหมื่นแปดพัน ถึง สี่หมื่น แต่มีเงินก้อนรอจ่ายอยู่ แสนเจ็ดพัน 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 อันเนี้ยบอกแล้ว Infinity เยอะมากๆจะเยอะกว่า Matching ในอนาคตนะครับอันนี้ถามว่าถามว่าเป็นเงินเก็บเป็นเงินฝากเป็นเงินออมได้เลยนะครับถ้าเราเอาเงิน สี่หมื่น ไปฝากแบงก์หนึ่งปีเราจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเงิน สี่หมื่น เนี่ยนะครับเอามาซื้อสินค้าไปบริโภคดูแลตัวเองแล้วก็ปลดล็อกซ้ายขวาเนี่ยนะครับหนึ่งแสนกับเจ็ดพันเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยเนาะนะครับแต่ผมมั่นใจว่ายังไงไม่ถึงปีแน่นอนทุกท่านจะได้หมุนเร็วแน่นอนนะครับยุคนี้เป็นยุคของ ปลาเร็วกินปลาช้านะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้เข้าใจก่อนนะครับตัดสินใจก่อนลงมือทำก่อนนะครับอ่าก็เหมือนตอนที่วันแรกที่เราคีคีกันเนาะวันที่ห้าสนุกมากเลยนะครับวันนั้นส่งลิงก์ผิดลิงก์ถูกเนาะอาจารย์วิสุก็ <laughs> โอเคนะครับนึกถึงวันนั้นแล้วก็ตื่นเต้นยังไม่หายเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับ รายได้นะครับทุกช่องทางนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เอ ไอ ก็จะออมไปให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่จะเอามารักษายอดแล้วก็ซื้อสินค้าใน Marketplace นะครับแล้วก็ถ้ารักษายอดเนี่ยนะครับเราก็จะได้ Unilevel อันเนี้ยอันนี้ก็ถือว่าอีกเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่แบบว่า Infinity นะครับไม่มีที่ไหนครับที่จ่ายค่าแนะนำแบบ Infinity หมุนวนทุกทุกครั้งที่ลูกตรงของเราหลานของเราเหลนของเราสายเลือดของเราเนี่ยนะครับบ้านเขาเต็มแล้วก็มีหมุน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 เนี่ยนะครับเรารับรายได้ข้อนี้ตลอดนะครับคนที่อยู่ตำแหน่งแค่ เอฟ พี เอ ก็จะรับแค่ชั้นลูกชั้นเดียวนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคนที่อยู่ตำแหน่งนะครับ star และ five star จะได้รับชั้นลูกนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลานนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนคนที่อยู่ตำแหน่ง All Star และก็ Super Star เนี่ยนะครับก็จะรับชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนเนี่ยเต็ม max เลยนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมเบ็ดเสร็จก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้มหาศาลนะนะครับถ้าลูกของเราสิบคนเนี่ยที่เป็นตำแหน่งซูเปอร์สตาร์เนี่ยนะครับทุกครั้งที่เขาหมุนปุ๊บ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 เนี่ยนะครับเฉพาะลูกหลานเหลนนะนะครับรายได้ข้อนี้ถึงสามล้านกว่านะสามล้านหกนะครับสิบคนนะนะครับแต่ถ้าเรามีร้อยคนล่ะครับอะไรจะเกิดขึ้นนะครับโอ้เอาเดือนละครั้งเอานะครับเดือนนึงก็สามสิบกว่าล้านอ่านะครับถ้าเป็นปีละครั้งล่ะโอ้ปีละสามสิบกว่าล้านเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ข้อนี้เป็นไปได้นะครับยังไงคนก็ไหลมานะครับไหลมาเยอะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นบ้านห้าหลังก็ทำงานตลอดนะครับหมุนวนแล้วก็ทำงานทำซ้ำตลอดนะครับเห็นไหมนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของอ่า Marketplace นะครับท่านใดที่อยู่บ้านหลังที่สามแล้วสามารถที่จะติดต่อกับพี่เก๋นะครับเอาสินค้าเนี่ยมาขายได้เลยนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของฟรีรักษายอดก็คือเก้าสิบวันเนี่ยตามตามที่เราสมัครนะครับสมัครเข้ามาก็จะฟรีรักษายอดสามเดือนนะครับหลังจากนั้นเราก็รักษายอดเพื่อจะรับรายได้ค่าแนะนำจับคู่แล้วก็บ้านห้าหลังทุกๆข้อเลยนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น uni level เนี่ยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดสิบชั้นนะครับถ้าเราแนะนำซ้ายขวาใช่ไหมนะครับอ่าโอเคสมมติว่าเราแนะนำลูกตรงเนี่ยหกคนนะครับแล้วก็แตกไปแตกไปแตกไปเนี่ยนะครับอันนี้แค่แค่หนึ่งแตกหกนะครับนะครับชั้นที่สิบเนี่ยก็สามร้อยกว่าล้านแล้วนะครับไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ลดทอนลงไปในอนาคตเกิดขึ้นแน่นอนครับไม่ได้ขายฝันนะครับเพราะมีเงินเนี่ยนะครับอยู่ที่ e-purchase เนี่ยนะครับรอจ่ายอยู่แล้วนะครับรอรักษายอดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ครับข้อนี้เป็นไปได้นะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของ Marketplace นะครับที่เอามาขายนะครับโอเคนะครับการปลูกต้นไม้ที่ Miracle Today เนี่ยเราไม่ได้ปลูกถั่วงอกนะนะครับอขอให้เราเข้าใจว่า เราทำธุรกิจ Miracle Today เนี่ยคือเราทำที่ long term เรากำลังปลูกต้นทุเรียนอยู่นะครับพอออกดอกออกผลมาเนี่ยนะครับพวกเราจะสบายนะครับเก็บเก็บผลไม้ขายนะครับแต่ถ้าปลูกถั่วงอกเนี่ยนะครับแต่แน่นอนครับค่าแนะนำเนี่ยก็คือการปลูกถั่วงอกคือแนะนำไปเรื่อยนะครับเพราะนั้นคือรายได้เนี่ยต่อเนื่องอยู่แล้วแต่ในการทำทีมสร้างทีมนะครับเราต้องอดทนนะครับอดทนอันนี้ณเดชน์มหาสติเลิศทรัพย์ก็เป็นตำแหน่งซุปเปอร์สตาร์ขอบคุณคุณเบียร์มากๆนะครับที่ทำ ทำโปสเตอร์ให้สวยๆนะครับท่านไหนที่เป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับทักคุณเบียร์ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวก็ทำให้นะครับแล้วก็วันที่ห้านะครับโปรโมทไปในตัวเลยนะครับวันที่ห้าตุลาคมวันอาทิตย์นะครับมีกาแฟนะครับ มีเบรกนะครับก็นำทัพโดยคุณสุกุมทิลาสมประสงค์นะครับแล้วก็ท่านอาจารย์วิสูตรอาจารย์ศักดิ์ชัยนะครับอาจารย์ไทยแล้วก็หลายๆท่านนะครับถ้าผม ขึ้นกรุงเทพนะครับผมก็จะไปนะครับสมทบด้วยนะครับเพราะว่าผมชอบอยู่แล้วในเรื่องของการจัดประชุม โอ พี พี เรียนเชิญนะครับทุกทีมทุกสายถือว่าเป็นเป็นทีมเดียวกันทั้งบริษัทนะครับเพราะว่าอะไรเพราะสำหรับคนที่มาซื้อสินค้าแล้วก็ปลดล็อกยังไงก็อยู่ในทีมเดียวกันนะครับอย่าบอกว่าเป็นเป็นเป็นทีมคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราเองเนี่ยนะครับก็ต้องช่วยกันนะครับให้บ้านห้าหลังเนี่ยหมุนเร็วๆนะครับวันนี้นะครับรายได้ทั้งหมดทั้งมวลที่จะเกิดขึ้นนะครับก็เกิดจากการที่พวกเราตัดสินใจนะครับเป็นซุปเปอร์สตาร์นะครับตัดสินใจนะเอาเริ่มต้นก่อน Affiliate นะครับอ่า Affiliate จนถึง ซุปเปอร์สตาร์แล้วก็ปลดล็อกแล้วก็เขาเรียกว่านัดคนรวมคนจัดประชุมช่วยกันแล้วก็มีอะไรแล้วก็บอกข่าวดีได้ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับถ้าหากวันนี้นะครับผมณเดชน์มหาสติเลิศทรัพย์เนี่ยนะครับ present นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาที่นี้นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราก็เจอกันบ่อยๆเดี๋ยววันที่หนึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้หลายอย่างนะครับ นานๆอาจจะได้มาเจอเสียงหล่อๆอย่างณเดชน์นะครับแต่ทุกวันนี้ก็เจอทุกวันก็คงไม่เป็นไรนะนะครับขอบคุณมากครับขึ้นไหมกับคุณสุแล้วก็เจอกันเดือนละล้านห้าล้านสิบล้านทุกทุกท่านครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณพี่ณเดชน์มหาสติเลิศทรัพย์ด้วยนะคะกดหัวใจให้กับวิทยากร ผู้มากประสบการณ์ด้วยนะคะก็วันนี้ก็อยู่ระหว่างเดินทางอยู่เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะวันนี้ก็ไม่ทราบว่าใครนะคะที่ประทับใจอะไรนะคะแบ่งปันกันได้แต่สุขอเชิญได้ไหมคะขอเชิญหน่อยเนาะก็ขอเชิญอาจารย์ไทยนะคะไม่ได้เชิญมานานแล้วขอเชิญค่ะ